โอ้ยดูมันขึ้นมาแล้วเจ้าเปา เอาเอาเอา ฮึบฮึบโอ้ย ไวมากเลยเพื่อนๆ ไซเรนเฮด ไม่มีหัว เจอตัวแรกเลย ผีกุมาร <laughs> นี่ผีผีผูกคอครับ เดี๋ยวเราจะให้อาหารจระเข้กันนะครับสี่สิบบาทครับจะได้หกชิ้นครับนี่จะเป็นตะกร้าแบบนี้ นี่ไป เดี๋ยวตามเจ้าเปาไปครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารจระเข้กัน เอาไปไปไป
ดูดูตัวนี้ไปต่อดูตัวนี้
<laughs> นี่จระเข้แฮมเบอร์เกอร์ครับนี่ <laughs> เนี่ยบ่อจระเข้จะเยอะมากเลยนะ เนี่ยตรงนี้ก็มีโอ้ย อันนี้ตัวใหญ่ครับ
ว้าว
เห็นไหมเพียบเลยเฮ้ยเฮ้ยเปาดู มันมารอ แสดงว่ามันได้กินอาหารแน่เลยเพื่อนๆ สะพานอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นจะเป็นบนสะพานนะ เดี๋ยวเราจะไปให้บนสะพานกัน เฮ้ยแย่แล้วจระเข้หลุดมาจริงๆด้วยเร็วดิหนีก่อนเร็ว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 เปาเปาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยจระเข้ตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ดีนะเราวิ่งเร็วมากครับ นี่ที่เราจะไปจะเป็นสะพานไม้ชาละวันนะครับไปให้อาหารจระเข้กันครับเพื่อนๆโอ้โห ดูดิเรียงกันแบบ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่อยๆดิค่อยๆดิโอ้ยดูดูมากันเต็มอ่ะ เฮ้ยเอาละครับเอาละครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะเลี้ยงอันถัดมาครับ โอ้ยดูมันขึ้นมาแล้วเจ้าเปา เอาเอาเอา ฮึบฮึบโอ้ย ไวมากเลยเพื่อนๆ อ่าเจ้าเปาอันถัดไปอันถัดไป เฮ้ยชุบ งับงับงับ นี่นี่นี่เจ้าเปาจะให้อาหารจระเข้นะครับเพื่อนๆเตรียมดู ฮึบ เฮ้ยเปาตัวนู้นมันอ้าปากรอเลยอะ โยนใส่ปากมันเลย หนึ่งสองสามเฮ้ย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  โอ้เอาเปา ฮึบกินไหมกินไหม ฮึบอืม อดเลยอ้าปากรอฟรีเลยเรา
หมดแล้ว
ใช่ ตัวนั้นมันอ้าปากรออยู่โอ้ยทำไมไม่ให้ฉันบ้างเลยเนี่ยฉันอ้าปากรอตั้งนานแล้วนะ โอ้ยพอดู ตัวนี้มันอ้าปากรอ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วอ่าโอ้ยเสียใจจังเลยฉันไม่ได้กินเลย ตัวนั้นยังอ้าปากรออยู่เลย ให้อาหารเสร็จแล้วต้องไปล้างมือด้วยนะนี่เขามีจุดบริการล้างมือให้ทั่วเลย เป็นจระเข้น้ำจืดครับสังเกตว่าตัวมันจะใหญ่ๆนิดนึงถ้าเป็นจระเข้น้ำเค็มอ่ะมันจะตัวผอมๆกว่านี้ครับเพียวๆกว่านี้ นี่ตัวแบบอ้วนปักเลยครับแต่ละตัว แล้วก็แบบสามารถเดินคุยเปล่าดูตัวมนุษย์มันย่างสามขุมอยู่ครับ ไปแล้วนะฉันจะเดินไปเที่ยวอีกบ่อหนึ่งอ้าวหมดแรง
แต่มัน
ดูพอเวลาเรามานะทุกตัวจะว่ายมาหาเราครับเพราะเขารู้ว่าแบบเราอาจจะมีอาหารให้เขาครับ นี่ไงเห็นไหมพอแบบเรามาปุ๊บเนี่ยมันจะรีบขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าแบบน่าจะคิดว่าเราอาจจะมีอาหารให้มันกินครับ ทางนั้น ไซเรนเฮด ไม่มีหัว
คนจระเข้อยู่
โอ้โหไง มันอยู่ตรงนั้นเฉยๆอะไม่กล้าเดินมาเลยอะ แสดงว่ามันกลัวจระเข้แน่นอน นี่เห็นไหมจระเข้เพื่อนเราขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วเดี๋ยวฉันจะปกป้องนายเองเจ้าเปาไม่ต้องเป็นห่วงฉันจะดูแลให้ไม่มีใครกล้ามาหรอกฉันนอนเฝ้าอยู่ตรงนี้เลยนะ อ่าสบายจัง <laughs> จระเข้ตัวนี้แบบ ขึ้นมาบนสะพานแล้วเดี๋ยวฉันเดินไปตามทางนี้เลยนะนายห้ามขึ้นมาเด็ดขาดนี่มันคือสะพานจระเข้ นี่อ่าให้ดูบรรยากาศรอบสระจระเข้นะครับสามารถเดินได้รอบเลยนะตรงเนี้ยที่ให้อาหารจระเข้ตรงเนี้ย เป่าเร็วกระสือโกโกวาตามมาเร็วเร็ววิ่งหนีก่อนเฮ้ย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 ไปไปไป นี่เขาเขาจะใช้ที่เป่าครับที่เป่าใบไม้ ให้ใบไม้มารวมกองอยู่ด้วยกันครับ มีรถที่เป็นรถสะสมนะ นี่เห็นไหมมีรถทหารครับ เฮ้ยคันนี้ใหญ่เป็นล้มเลยอะ เฮ้ยเปา เขาอยากได้คันนี้อ่ะเนี่ย เวสป้าครับ เนี่ยเปาเป็นคนขี่แล้วพ่อก็นั่งตรงเนี้ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถเบนซ์นะเห็นไหมรถเบนซ์เพียบเลยครับ โอ้โหอันนี้รถเบนซ์แบบนั่งได้หลายคนครับฝั่งนี้ นี่นี่นี่อ๋อเป็นลักษณะของรถลีมูซีน ฝั่งนี้ที่เราไปมาเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จระเข้ครับเดี๋ยวตรงไปจะมีบ้านผีสิงอุทยานปลาน้ำจืดลานแสดงช้างแล้วก็บ่อจับจระเข้ไปทางนี้ครับ นี่นี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่แสดงจระเข้นะครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาแสดงนะ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาแสดงเดี๋ยวคุณพ่อพามาดู
Okay.
ไปครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เราเดินมาถึงโซนที่เป็นบ้านผีสิงแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ย ดูดิ มีคนเฝ้าอยู่ด้วยอ่ะ เนี่ยดูดิ ดูปากมันดิ โอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี้บ้านผีสิงเปิดไฟนะครับ ตาแวบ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 บ้านผีสิงพร้อมแล้วครับเพื่อนๆเจ้าเปาก็พร้อมแล้วครับ ไปครับลุยกันครับ เราต้องเพิ่มความกล้าของเราพร้อมแล้ว เราเข้ามาสู่ บ้านผีสิงแล้วครับเพื่อนๆ เจอตัวแรกเลยผีกุมาร <laughs> นี่ผีกุมารดูดิ แวบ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 แล้วก็เดินไปตามนี้นะครับ ตามทางของเขาไป ตามทางไปอันนี้ นี่ไง อันนี้ก็จะเป็น ผีแม่นาคครับนี่อันนี้เป็นผีหัวคอ โอ้ย โอ้ย แล้วอันนี้ก็เป็น ผีพ่อมดครับเนี่ย ไฟแวบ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 อยู่ครับ โอ้ย ทางแบบลึกลับซับซ้อนมาก
ก็ไปถึงที่ทางออก
นี่ ตรงนี้ก็จะมีผีอีกตัวหนึ่งครับ อยู่ด้านข้างจะเป็นผี โอ้ยเลือดออก
ถ้าไม่พูดได้
อันนี้ตาถลนเลย นะครับโอ้ เข้ามาเราจะมาเจอเป็นศาลไม้ครับ แล้วก็ผีอยู่ตรงนี้ อันนี้ผีแฟรงเกนสไตน์ครับ ให้เพื่อนๆดูดิแวบ แวบแวบมาก็จะเป็นผีแม่มด อันนี้ผีหัวขาดกับอีกา โอ้ยอันนี้ เป็นหมออีกาครับนี่ดูดิ อุ้ย อันนี้เป็นผีอยู่ในห้อง นี่ สองตัวครับ ก็จะเป็นผี ผีอะไรเนี่ย โอ้ยโพกหัวด้วย อันนี้ผีผูกคอครับ อันนี้ผีผีกระสือ ดูดิ ไฟแวบๆอยู่ จากโลงศพครับ นี่ โอ้ยอันนี้ก็ผีอยู่ในบ้าน เสียงดูสิ นี่ผีเกาะลูกกรงไว้ครับ ตรงนี้ โอ้ผีมีไม้กางเขน เร็วๆเราจะถึงทางออกแล้วครับ ฮ่า ในที่สุด เราก็ออกมาแล้วครับเป็นไงบ้างครับหลังจาก
เขาบอกแล้วว่ากลัวสุดๆเออ
โอ้กลัวสุดๆเลยเหรอโอ้มันน่ากลัวสุดๆเลยเหรอ